สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับกาฟิวหน้าเป้าอีกเช่นเคยมาหาสามตัวทีเด็ดเหมือนเดิมนะครับวันนี้บอลไม่ใหญ่แต่ว่ามีมาวิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ คู่แรกนะครับคู่เบนฟิก้ากับวิเซล่านะครับคู่นี้เบนฟิก้า ออกไปเยือนนะครับวิเซล่าใน บอลถ้วยรอบแปดทีมแล้วนะครับสำหรับคู่นี้เองนะเคยเจอกันมาเนี่ยนะครับเจ็ดนัดล่าสุดที่เจอกันมาเบนฟิก้าไม่เคยแพ้เลยมีเสมอเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่า เบนฟิก้าเนี่ยนะครับต่อเยอะนะเวลาเจอกับวิเซล่านะครับ ในวันนี้เนี่ยเบนฟิก้าก็ต่อลูกครึ่งเลยเนาะ ส่วนมากเนี่ยนะครับในการ ที่มาต่อเขาเนี่ยนะครับเบนฟิก้าชอบที่จะทำไม่ได้มากกว่านะครับในการต่อนะนัดล่าสุดก็ชนะไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าต่อไปถึงนะครับลูกควบลูกครึ่งก็ใครที่ไปเบนฟิก้าก็เสียไปครึ่งหนึ่งนะครับในการต่อรอง มาดูฝั่งเจ้าบ้านอย่างวิเซล่านะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้มานะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนสถิติห้านัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเลยเองนะครับวิเซล่าเองนะครับชนะเพียงแค่นัดเดียวแพ้ไปสามเสมอหนึ่งเลยเนาะส่วนทีมเยือนนะครับอย่างเบนฟิก้านัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะมาถึงสามประตูต่อศูนย์เลยส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดนะครับชนะมาสี่ประตูต่อหนึ่งถือว่าถล่มประตูคู่แข่งแบบขาดลอยเลยนะครับในราคาต่อรองนี้นะสำหรับเกมเยือนของเบนฟิก้าห้านัดล่าสุดเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับชนะไปถึงสี่เสมอเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นในเกมเยือนนะครับของเบนฟิก้าและอีกอย่างเนี่ยเบนฟิก้าเป็นทีมที่ทำตังนะครับนะบ่อยมากในการเล่นเกมเยือนแล้วก็ส่วนมากจะไม่ค่อยผิดหวังเลยในการเล่นเกมเยือนนะแล้วก็บอลถ้วยเนี่ยนะครับมีผิดพลาดให้เห็นบ้างนะในนัดล่าสุดที่เสมอกันนะครับ ส่วนนัดนี้นะครับในบอลถ้วยผมมองว่าเบนฟิก้าเนี่ยลูกครึ่งเนี่ยนะครับน่าไปเลยสำหรับเบนฟิก้านะครับช่วงนี้แต่ว่าถึงแม้นะครับจะยิงไม่ค่อยเยอะในการเจอกันแต่ว่าวันเนี้ยนะครับ เจอกันในบอลถ้วย วิเซล่าเนี่ยนะครับ แพ้มาเนี่ยสามนัดติดต่อกันไปแล้วนะครับผมว่ายังไม่ฟื้นอีกอย่างโดนยิงเยอะด้วยโดนไป สี่หนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับในวันนี้นะเบนฟิก้าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าไปมากๆคู่นี้ผมให้ไปเชียร์ที่เบนฟิก้านะครับหนึ่งลูกครึ่งน่าไปนะครับ คู่ที่สองนะครับมาดูโปรตุเกสเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้วิตอเรียกิมาไลนะครับเจอกับกิววิเซเต้คู่นี้นะครับอันดับห้าเจออันดับเก้าแต่มาเจอกันในบอลถ้วยนะครับคู่นี้เล่นในบ้านกิมาไลนะครับมาดูสถิติการเจอกันบ้างนะครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นกิววิเซนเต้นะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ว่านะครับคู่นี้เจอกันสิบนัดแล้วนะ เดี๋ยวมาดูเจ้าบ้านก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นัดนะครับเจอกันสิบนัดเนี่ยนะครับเจ้าบ้านอย่างกิมไลนะครับชนะไปสี่นัดนะครับส่วนกิววิเซนเต้นะครับชนะไปถึงห้านัดเสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับในสถิติสิบนัดที่เจอกันมาดูเจ้าบ้านนะครับนะสถิติเจ้าบ้านเนี่ยครับนัดล่าสุดเนี่ย ออกไปเยือนนะครับชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดที่เล่นในบ้านกิมไลเลยนะครับชนะมาห้านัดติดต่อกันแล้วนะ นะครับรวมในทุกรายการเลยนะครับส่วนทีมเยือนนะครับอย่าง วิเซนเต้นะครับกิววิเซนเต้นะแพ้เบนฟิก้ามาสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับ ส่วนสถิตินะครับเกมเยือนห้านัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไปถึงสี่นะครับเสมอเออแพ้ถึงสี่โทษทีนะครับชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ทีมใหญ่อย่างเบนฟิก้าก็ไม่แปลกนะครับที่แพ้เบนฟิก้าแต่ว่าแพ้เยอะนะนะครับสถิติการทำเงินถ้าเล่นเกมเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับสำหรับทางด้านวิเซนเต้เองเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับนะครับกิมไลนะครับกิมไลเนี่ยจะทำเงินเยอะกว่านะครับไม่ค่อยไปเน้นทางแพ้ นะในคู่นี้นะครับวันเนี้ยกิมไลนะครับต่อแค่ ครึ่งควบลูกเท่านั้นเองนะครับผมมองว่าเนี่ยกิมไลเนี่ยนะครับไม่น่าจะยันเสมอในเก้าสิบนาทีเนาะสำหรับคู่นี้นะครับให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างกิมไลเลยนะคู่เนี้ย การชนะเนี่ยนะครับหนึ่งประตูเนี่ยน่ามีสำหรับกิมไลก็คู่นี้ให้ไปกิมไลแล้วก็มองบนไว้ด้วยนะครับไปสูงไว้ด้วยสำหรับคู่นี้เองนะ มาดูอีกคู่เลยนะครับโมนาโกมาฝรั่งเศสบ้างนะครับบอลถ้วยเช่นเดียวกันนะครับรอบสิบหกทีมแล้วนะครับโมนาโกนะครับจะออกไปเยือน เอฟ ซี รูอองคู่นี้นะครับ ไปเจอดิวิชั่นสามนะสำหรับโมนาโกนะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับแต่ไปดูทางบ้านเจ้าบ้านบ้างนะครับ เอฟ ซี รูอองแพ้มานะในนัดล่าสุดนะครับแพ้ในบ้านเลยนะครับหนึ่งประตูต่อสองสถิติห้านัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเองนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะแพ้ในนัดล่าสุดนะครับถือว่าก็พอใช้ได้นะในการเล่นในบ้านเองนะครับมาดูทีมเยือนอย่างโมนาโกบ้างนะครับโมนาโกนัดล่าสุดเสมอเรืออาร์ไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนาะส่วนสถิตินะครับเกมเยือนเนี่ยห้านัดล่าสุดของโมนาโกชนะไปถึงสามเสมอสองเองนะแล้วก็ที่ชนะเนี่ยนะครับใน การต่อรองนะครับต่อไปหนึ่งลูกครึ่งลูกอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบราคาเสมอก็เอาชนะคู่แข่งไปได้นะสำหรับโมนาโกนะครับวันนี้โมนาโกต่อไปลูกครึ่งเลยนะครับถือว่าไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่สำหรับโมนาโกเองนะถ้าเกิดแบบว่าเทียบแบบเจอดิวิชั่นสามอ่ะนะครับถ้าต่อถึงสองลูกผมก็ว่ามองว่าไหวนะสำหรับโมนาโกคืนนี้นะครับวันนี้ไปท่านต่อหมดเลยนะอ่า ไปแบบบอลต่อหมดเลยนะครับโมนาโกวันนี้ก็น่าจะยิงขาดถึงสองประตูสำหรับโมนาโกนะครับอ่าสรุปตามนี้เลยนะครับคู่แรกนะครับเบนฟิก้ากับวิเซอ่าวิเซล่านะครับคู่นี้ให้ไปเชียร์ทางด้านเบนฟิก้านะครับอย่างน้อยๆมีสองประตูให้เห็นนะครับคู่ที่สองนะครับวิกตอเรียกิมาไลนะครับคู่นี้อยู่เจ้าบ้านอย่างกิมาไลไว้เลยนะครับ ยิงน้อยๆหนึ่งประตูมีแน่นอนสำหรับคู่สุดท้ายนะครับนะโมนาโก คู่เนี้ยโมนาโกเนี่ยนะครับให้ไปสูงไว้ด้วยยิงไม่ต่ำกว่าสามประตูแน่นอนสำหรับโมนาโกคืนนี้นะครับลุ้นโมนาโกยิงสองประตูขึ้นไปถึงจะได้กินตังนะครับคู่นี้ก็ไปเชียร์ทางด้านโมนาโกเลยนะครับตามนี้นะ ในชุดเนี่ยโครงการสาม สามตัวที่เด็ดที่กาฟิวหน้าเป้าให้ไปนะครับพี่คนไหนชอบการวิเคราะห์ผมเดี๋ยวกดไลค์กดติดตามไว้นะครับไม่ชอบไม่เป็นไรแต่กดติดตามผมไว้ก่อนนะครับมาฟังเรื่อยๆเผื่อผมพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ใครที่มาอยู่กับผมในครั้งแรกฝากครั้งแรกนะครับฝากสามร้อยรับไปอีกสามร้อยเลยในการที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวในกาฟิวหน้าเป้านะครับเนาะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ